พลอยขาว JP Power หรือวอรุชา
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนก่อนได้อยู่ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วอรุชา
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมบ้างตอนนี้
ก็เพชรศิลาเก้าแต้มแล้วก็ น้องๆในค่ายอีกครับ
ตอนนี้เราอายุ
23ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง158ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับรุ่นพี่เลยนะ
ครับ
พี่เพชรเอกไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
เคย ก็น่าจะสไตล์เดียวกันเลย
วันนี้มาเจอเพชรเอก
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต่อยตามสไตล์เราก่อนนะ
มีอะไรจะแก้ไขอุ้ยเวทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
อ้อมน้อย
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับเพชรเกรียงไกร
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้
แพ้คะแนน
แพ้น็อก
แพ้น็อก
แพ้น็อกยกสอง
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท112
112เวทเดียวกันเลยแล้ววันนี้ต้องมาแจ้งกันเกิดแล้วนะ
ครับ
คิดว่าใครให้เขาเกิดก่อนหรือขอก่อน
เราเกิดก่อนนะ
ขอก่อนนะ
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้ลดเท่าไหร่
ก็เกิน 0.5
ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้
สมบูรณ์
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยเอาชนะด้วยนะคุมมากี่กิโล
ครับ ก็ 5-6 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็100 บวกได้
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากเชิญชวนชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์พลอยขาวด้วยครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับใครนะ
พร้อม ครับ
วันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเพชรเอกเกียรติจำรูน
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็นาน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติจำรูนครับ
อยู่ที่สระบุรีที่เดิม
ครับ
มีใครเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
ก็เด็กๆในค่ายน้องๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
30ครับ
สูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอพลอยขาวนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ยัง
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดูมา
เขามวยสไตล์
บูครับ
วันนี้มาเจอพลอยขาววางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปตามเกม
มีอะไรเด็กค่อยแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับผม ที่
อ้อมน้อยนะวันนั้นต่อยกับใคร
อ้อมน้อย เพชรแสนชัยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้
แพ้คะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ครับ 113ครับ
113นี่ต่อ112เนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้ลดเท่าไหร่
ลด 0.4ครับ
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะ
ครับผม ครับ ครับผม
คุ้มมากี่กิโล
ก็ประมาณ 4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็100 บวก
คนจังหวัด
สระบุรีครับ
เด็กสระบุรีเลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสระบุรีเป็นกำลังใจด้วยครับก็วันนี้เอาชัยชนะกลับค่าย
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับเข้าไป
สวัสดีครับผมปลายทองคำศิษย์ไทยแลนด์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมหรือมั่ง
มีพี่ๆในค่ายช่วยกัน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
19ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรสีแดง
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกับมันเนาะ
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยยัง
สาวแล้ว
เขามวยสไตล์
มวย ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเพชรสีแดงวางเกมมาแผงให้ดี
ก็เรื่อยๆตามสไตล์
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรจะแก้ไขวุ้ยคือเดียวล่าสุดต่อยไปที่
ไปที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยใคร
คุณหานครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคุณแอนคุณหันมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
108ครับ
108นี่ต่อ110เลยใหญ่ไปไหมหรือว่าโตขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ไม่แล้วเราโตขึ้นด้วยปะ แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินอยู่ปอนด์นึงครับ
ก็นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
60 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
สุราษฎร์
เด็กสุราษฎร์ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
อันนี้พร้อมเอาชนะกับฝากนะขอโชคดีก่อนครับ ขอบคุณ
ครับ ผมเพชรนำโชคปาโดอยุธยาครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญ
ไปซ้อมที่พอหลักบุญที่ขอนแก่นเนาะแล้วมีใครเป็นผู้ป้องซ้อม
มีเยอะครับพวกพี่ปังตอพี่ปฏิหาร
ก็พวกพี่ๆน้องในค่ายที่นั่นช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
21
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
59
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เหมือนเดิมครับเตะขาเดิน
วันนี้จะต้องมาเจอสายเลือดเนาะยังไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
เราศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอสายเลือดวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เหมือนเดิมครับ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเข้าไปเดียวล่าสุดต่อยที่ไหนมา
RWS ครับ
RWS ที่นี่เลยวันนั้นเป็นไง
แพ้ดอกไม้ป่า
อ๋อเวทเท่าไหร่
121ครับ
121แต่นั่น3 ยกเนาะวันนี้5 ยก122เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินจุดห้า
จุดห้าเดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายสักหน่อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พ่อมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
พร้อม
เอาชนะเอาค่ายนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณ3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
200
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้เป็นโชคแจ้งเกิดไม่ได้
พร้อมแจ้งเกิดด้วยแล้วฉลองสีเสื้อใหม่ด้วย
ใช่
ขอให้โชคดีก่อนครับ ครับ
สวัสดีครับผมเจียวขาดโค้งสว่าง
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรนาคาครับ
อยู่ที่
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเนาะแล้วไฟนี้มีใครช่วยเป็นคู่บอลสอนเราบ้าง
ก็มีทรงเดชมีดากี้แล้วก็มี แตงครับ
ก็คือพวกพี่น้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้29ครับ
สูงเท่าไหร่
118
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็45
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินบูครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นน้องนะสองหมิงแดงยังไม่เคยต่อยกับน้องแน่นอนครั้งแรกเลย
ครับผม
วันนี้มาเจอกับน้องเนี่ยแล้วดูแล้วตัวใหญ่ด้วย วางเกมวางแผนให้ดี
ผมว่าต้องเดินเบียด
ตามสไตล์เรานะเอาความเก่าบวกบูดูดันเข้าไป ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่นี่นะ
ครับ
วันนั้นแต่
ชนะ เพชรน้ำหนึ่งครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
127ครับ
127นี่ต่อย126กลับมาชิงแชมป์เหมือนเดิมเส้นที่เคยเป็นของเรา
ครับ
แล้วก็โดนน้องๆยืนไปคิดวันนี้เราเส้นนี้กลับบ้านได้ไหม
ตั้งใจมา
มันมั่นใจเลยแล้วเอาคืนกลับมานะ
ครับ
อย่าง126นี่มาเช้าช้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับผม
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านคุมมากี่กิโล
ก็5-6 โลครับผม
ต่อยมวยไทยของเราหลัก100 บวก
100 กว่า
คนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
เชียร์ผมด้วยครับเชียร์ผ่านผมเต็มที่แน่นอน
พร้อมเอาเข็มขัดนะ
ครับผม
ขอให้โชคดีก่อนครับ ของเพื่อนหน่อย
สวัสดีครับผมสามีในบ้านของโอครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายเพชรซีเมือง
อยู่ที่จังหวัด ก็อยู่ที่เดิมเลยมีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อมไฟนี้
นครศรีธรรมราช มีพี่วาพีพี่พาไปยักษ์ครับ
ก็เพื่อพี่ๆน้องในค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
21ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
175
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
64ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่ขอ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะพี่เฉียบขาด
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอนครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเคต่อยพี่ก็ยัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
เขาเกมครับแล้วก็อาวุธรุนแรงครับ
อ่ะวันนี้มาเจอรุ่นพี่เลย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ที่ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
มังกรเหล็ก
เป็นไงวันนั้น
ชนะมังกรเหล็ก
ชนะคะแนนมาเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
126ครับ
126ก็เวทนี้เลยก็ได้แชมป์นี้มา
ครับ ครับ
วันนี้เลยมาป้องกันแชมป์เลย
ครับ
คิดว่าวันนี้ป้องกันแชมป์ได้ไหม
ก็คิดว่าน่าจะทำได้ครับ
อ้าว126นี่ช้ำหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกิน
ประมาณ
2 ปอนด์นะ
ก็มาวิ่งเหมือนเดิมยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาแชมป์กลับบ้านเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
5-6 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นใจให้ผมครับก็เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมกฤษดาแรงดีครับ
ไฟแนลซ้อมมากี่วัน
3 นาทีได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทองอุบลครับ
อยู่ขอนแก่นมีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อม
มีพี่เพชรรุ่งเรืองพวก พี่ปืนใหญ่ครับ
พี่ๆ ตัวใหญ่ที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
8ครับ
สูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61 62
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่านะปราบศึก
ครับ
เจอมาล่าสุดเลยวันนั้นเป็นไง
สูสีครับ
ไปพลาดแพ้คะแนน
ครับ
เบียดกันด้วยนะ
ครับ
แล้ววันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
132
ก็เวทเดิมเลยวันนี้มาแก้มือเลย
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนก็ได้ไหม
เอาคืนให้ได้
มั่นใจเลย ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มา ขาดนิดหนึ่ง
มาขาดนิดหนึ่งมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
100%แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตาเลย
ครับ
เอาชนะได้ไหมคิดว่า
ชัยชนะได้ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3 โล
3 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
70-80 ไป
คนจังหวัด
หนองบัวลำภูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้กฤษดาด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมมาเอาชนะคืนนะอ่ะวันนี้ขอโชคดีครับ
เพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจริญทรัพย์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยปทุมนะมีใครเป็นผู้ซ้อมบ้างตอนนี้
มีพี่เพชรสองภาคเพชรสองคม
ครับเพื่อพี่ๆน้องในค่ายการตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ54-55
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอพายทองคำเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ยังไม่ได้เคยเลยอันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
เขามวยเดินมวยเข่า
วันนี้มาเจอพายทองคำวางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆเรื่อย
ตามสไตล์เนาะมีอะไรจะแก้ไขวุ้ยเทียวล่าสุดต่อยไว้ที่
ๆราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
ฉัตรนิลเล็กนะ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนนะ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
112
112นี่เหลือ110บีบไหม
นิดหนึ่งนะ
แล้วเมื่อเช้าชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่1.2
1.2เดี๋ยวมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ4 กิโล5
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
50-60ไป
คนจังหวัด
ปทุมครับ
เด็กปทุมเลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจด้วยครับไฟต์นี้เต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีครับพี่หน่อย
สวัสดีครับผมจีวัฒน์สอนราชภูมิครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอนราชภูมิ
ใครอยู่ที่มินบุรี
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
ก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
18แล้ว
สูงเท่าไหร่ละ
161ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
53 54
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอจอนนี่นะยังไม่เคยต่อยกันนะครั้งแรกเลยแล้ววันนี้ต่างศึกต่างสายด้วยและได้ศึกษาเกมมาต่อยัง
ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอจอนนี่วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่นี่แล้ว
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับเป็นน้ำทิมครับ
เปย์มั่งวันนั้น
ชนะมา
เวทเท่าไหร่
108อ่ะ
108วันนี้ต่อย109เนาะ
ครับผม
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็มาพอดี
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมา2-3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็50 กว่า
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ฝากเชียร์ผมด้วยครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้บทหูคู่แรกช่องทูเลยอ่ะขอให้โชคดีครับครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเรามั่ง
ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
21 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ไปปล่อย54 กว่าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
จังหวะฝีมือครับ
วันนี้จอนนี่เลยต้องมาเจอกับจิรวัฒน์นะ ไม่เคยเจอกันด้วยเพราะต่างศึกต่างสายเลยและได้ศึกษาเก่งมันต่อยเขายังเขามวยสไตล์
ไม่เคยครับ ศึกษามาครับ เขาเป็นมวยเข่าครับ
วันนี้ไปเจอจิรวัฒน์วางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ รอดูบนเวทีครับ
แล้วก็ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
แต่ว่าที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับขุนหาญครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนมาครับ
พาแพ้คุณหารเหรอวันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นต่อย108เหมือนกันครับ
108วันนี้ต่อย109ใช่ไหม
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
ประมาณ
ประมาณ2 ปอนด์ครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมแจ้งเกิดป่ะ
ครับผม พร้อมครับ
เอาชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับผม 5 โลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ40-50ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ครับผม ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ก็ลุยเต็มที่ครับ
วันนี้ เอาแจ้งเกิดด้วยและปวดหัวคู่แรกช่องถูด้วย
แจ้งเกิดแน่นอน ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีไปครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวรอ
ยอดอาวุธอุดรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชร40,000ครับ
ก็อยู่ที่นครที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
ใช่ครับ ก็มีน้องเข้าใจกันครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ167
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ53 54
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอขุนหาญเนาะ
ใช่
ยังไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็เหมือนกันกับฝีมือ
วันนี้มาเจอขุนหาญ
ใช่
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต่อยเรื่อยๆเลย
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรจะแก้ไขอุ้ยขึ้นไปเดียวล่าสุดต่อยไว้ที่
น่าจะ
รังสิต
ไม่ใช่อีกที่หนึ่ง
ตอนหน้าเลย
ใช่ใช่ตัวนา
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับ เสือ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ประมาณ108
108นี่ต่อย
7ครับ
107ถ้าเข้าจังหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ประมาณเกินประมาณ2ขีดได้
2 ขีดโอ้ยสบายสบายยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิมคุมมากี่กิโล
ประมาณ3 กิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ประมาณ60 ครั้ง
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
เด็กสุราษฎร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับผมเป็นที่ยอด
อ่ะขอโชคดีนะครับไปไหนครับ
ครับผมคนทานดาวชื่อตอนนะครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่สามารถ
ตอนนี้มาเก็บตัวที่สามารถเลยมามีใครเป็นคู่ป้องซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีนักมวยทุก
ที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อายุ21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
51ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ตั้งหลักครับ
วันนี้เราต้องมาเจอสิงห์สุราชเคยต่อยกันไหมยังเลยเนาะอันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
เขาอาวุธเร็วครับ
วันนี้มาเจอสิงห์สุราชวางเกมวางแผนให้ดี
ก็วางแผนมันเรียบร้อย
ก็มันต่อยตามสไตล์เราไปแก้ไขวุฒิขบวนทีเลยล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับท่าต้องคำครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พลาดไปคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
108
108นี่ต่อย107เมื่อกี้สอบหนักก็เป็นไงบ้างเกินอยู่
เกินจุดหกครับ
จุดหกก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
พร้อม100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะนะคุมมากี่กิโล
2-3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่ตอนนี้
60
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
เด็กศรีสะเกษอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับไปได้เต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ผมคือแก้วคนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็อาทิตย์2 อาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แก้วคน
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเราบ้างตอนนี้
มียอดพนมยอดกุศลแล้วก็พวกพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
20
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
64 65
มวยสไตล์อะไรครับ
เป็นเตะเดินตา
วันนี้เลยต้องมาเจอกับกฤษดาเคยต่อยกันไหม
เคย
กี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่ง
วันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
เคยชนะเขามาด้วยนานยัง
ก็ล่าสุดเนี่ย
อ๋อล่าสุดเลยวันนี้เขามาแก้มือ
ครับ
เขามวยสไตล์เลยนะ
เมื่อเข่า
วันนี้มาเจอกันใหม่ วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดู ในนาทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปเนาะแต่วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันนะวันนั้นชนะเขาแบบไงขาดเลยเหรอเบียด
ครับ ก็เบียดเบียด
อ๋อวันนี้เลยแก้มือคิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ย้ำใช่ครับ
มั่นใจเลยนะ
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
132ครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิม
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกิน
ประมาณ
ตอนนี้
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเหมือนเดิมร่างกายตอนนี้
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ไม่คุ้ม
ปล่อยมาเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ไอ้50-60 ครั้ง
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชิญชาวนะครับชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับในชัยชนะกับค่ายแน่นอนครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับด้วยหน่อยครับ
สวัสดีครับผมสายเลือดไฟเตอร์เมืองไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา เดือนหน้าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ตอนนี้มาซ้อมที่เพชรยินดีแล้วมีใครเป็นผู้บังซ้อมเรามั่ง
ก็มีพี่ดีเซลเล็กครับแล้วก็มีพวกหลายคนเลยครับ
เพื่อ ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรนำโชคเคยต่อยกันไหม
ใช่ ไม่เคย
ไอ้ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็มวยบู๊ดุดันครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆออก
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุทั่วเดียวล่าสุดต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
แพ้เด่นผาด่าง
เจอเด่นผาด่างวันนั้นเป็นไง
ก็แพ้
พลาดไปคะแนนเหรอ
ใช่
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ตอนนั้น123 104
123วันนี้ต่อย122เนาะ
ใช่
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มันจะมาเกินครับ
ประมาณ
เกินได้มากครับ
ก็คือเหมือนยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ใช่
คุมมากี่กิโล
ประมาณ4 โลนะ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
70ไฟครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้ ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับยอดกล้าพอเสร็จยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็2 เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ก็อยู่ที่เดิมมีใครช่วยเป็นคู่บอลซ้อมไปนี้
ครับผม ก็เยอะเยอะเลยครับ
ฝึกวีดีหน่อยใครอยู่เนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ 22 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอสุดหล่อ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันด้วย
ยัง
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งไปต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยเดินบู๊ดุดันครับมวยเข่า
วันนี้มาเจอสุดหล่อนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็วางไว้ว่าไม่เล่นวงในครับ
ก็คือเล่นมวยนอกตามสไตล์เรา
ครับผม
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขอุ้ยก็เวทีทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่ลำเหนือ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเพชรนิพนธ์ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะครับวันนั้นชิงแชมป์ครับ
ชนะคะแนนหรือน็อก
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
วันนั้น115ครับ
115วันนี้ต่อย116เนาะ
ครับผม
ถ้าเข้าชั่งหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินนิดๆครับ
ประมาณ
14.5 นะครับ
ก็ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ก็4 โลนิดๆครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่ตอนนี้
ก็70ไปได้ครับ
คนจังหวัด
อุทัยธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับไป
สวัสดีครับผมสุดหล่อแก๊ปรามอินทราครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมประมาณเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
สจ.รุ่งครับ
ก็ที่เดิมเลยที่ศรีสะเกษ
ใช่ครับ
อยู่ที่นั่นมีใครเป็นผู้บอลซ้อมบ้าง
ก็มีพี่แก้วฟ้าน้อยครับ
ก็เพื่อพี่ๆนอนที่นู่นช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ต่อไปก็58กว่า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอยอดกล้าเคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอยอดกล้าวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ชกเรื่อยๆแก้เกมไปเรื่อยๆครับ
วันทีเลยเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับบรรพิชิตครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะน็อกครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
117ครับ
117นี่ต่อ116เนาะเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ เกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณ
ประมาณปอนด์นิดๆครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็80-90เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็คุมมาอยู่ 2-3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ก็70-80ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากแฟนมวย FC เป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีนะครับหน่อย
นี่ครับผมธีรพงษ์ดาบพิษบังรักครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณ1 เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ที่สามารถครับค่าย
ตอนนี้มาเก็บตัวที่นี่เนาะแล้วมีใครเป็นผู้ซ้อมบ้างอยู่นี่ตอนนี้
ใช่ครับ ก็มีหลายคนเลยครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนที่นั่นช่วยกันแล้วมีฝรั่งด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ตอนนี้18อยู่ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณ178เนี่ยครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ประมาณ5 58 57 58
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
เอาวันนี้มาเจอกับตันทีมเนาะ
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันเลย
ยังครับ
ครั้งแรกด้วยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับผม ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
แล้วก็ครบเครื่องครับใช่
วันนี้มาเจอกับตันทีมวางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม ก็ชกไปเรื่อยๆก่อนครับ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรจะแก้ไขอาวุธเข้าเบอร์เดียว
ใช่ครับ ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อยู่ที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยกับ
ใช่ ครับน่าจะรักประมวล
ไปบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ก็118ครับ
118นี่ต่อ119เนาะ
ใช่ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดถ้าเขาช่าง
น่าจะมาเกินนิดหน่อยครับ
ถ้ามาเกินก็เกินนิดหน่อยก็คือมายืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
คุ้มมากี่กิโล
ประมาณ3 กิโลกว่าๆครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
ก็ยังไม่ถึง100ครับแต่ก็เกือบ100ครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
เด็กกทมนี่เองอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับตอนเย็นก็เต็มที่ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะใครนะ
ครับผม
ขอให้โชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่ที่เดิมมีใครช่วยเป็นผู้บังคับไฟนี้
ครับผม มีจิ๊กซอว์พายบ็อก ปลายทองคำเหนือพยัคฆ์รอบฝรั่งตัวใหญ่ในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
18 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
59ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอธีรพงศ์
ครับผม
เคยต่อยออกไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็มวยฝีมือเหมือนกันครับ
อ่ะวันนี้มาเจอธีรพงศ์วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์บนเวทีครับ
มีอะไรค่อยแก้ไขอุ้ยเขาเบอร์ดีเลยเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับผม ที่ ปทุมธานีครับ
วันนั้นต่อยกับ
ศิลาชัยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
119ครึ่งครับ
วันนี้ต่อย119เนาะ
ครับผม
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
.2ครับ
โอ้ยสบาย
ครับ
ยืดเส้นยืดสายสักนิดเนาะร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็สมบูรณ์แข็งแรง100%ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะใครมาเดิม
ครับผม
คุ้มมากี่กิโล
4 โลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักได้แล้ว
60 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
เด็กสกลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนครับ
ก็ฝากแฟนคลับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจนะครับไฟต์นี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
อ่ะวันนี้ขอโชคดีนะครับ